ประตูสู่ลับแลนคร EP ที่ 3 ความลี้ลับของวัตถุเมืองโบราณ ครั้งสุดท้ายที่ลุงเมี่ยงเอี้ยงสูงเนิน เดินทางเข้าไปสู่มิติเมืองโบราณ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2542 แต่ก็ไม่ได้ของอะไรออกมาอีกเลย หรือว่าอาจไม่มีสัญญาณจากเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำก็เป็นได้ เพราะตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ ไม่มีข่าวคราวจากลุงเมี่ยงกับลุงเกิน สองพี่น้องผู้โชคดีอีกเลย หรืออาจเป็นเพราะว่าบุญกรรมที่เคยมีต่อกันมา ระหว่างลุงทั้งสองกับเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ ได้สิ้นสุดลงแล้ว อย่างที่ลุงเมี่ยงเคยพูดเอาไว้ว่า การจะลงไปสู่เมืองโบราณ ซึ่งอยู่คนละมิติกับโลกของเรา ย่อมขึ้นอยู่กับบุญวาสนา หากเจ้าแม่ต้องการจะให้เราเข้าไป ก็เปิดทางให้ ฉะนั้นหากมองในแง่พุทธศาสตร์แล้ว อาจเป็นไปได้ว่าลุงเมี่ยงเคยเป็นบุตรหรือญาติของเจ้าแม่วังเว ผู้ครองเมืองโบราณในครั้งอดีตชาติก็เป็นได้ จึงมีความผูกพันกันต่อมาจนถึงชาตินี้ และบัดนี้ก็หมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว ลุงเมี่ยงจึงไม่สามารถจะเข้าไปได้อีก จากประสบการณ์ 20 ปีที่ผ่านมานั้น ถือว่าเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญที่สุดในชีวิตของทั้งสองคนเลยทีเดียว แต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้น มันยังเป็นมิติที่ยังคงมีอยู่ ซึ่งอาจต้องรอให้บรรยากาศ สิ่งแวดล้อม กาลเวลา และอวกาศ กลับมาสัมพันธ์กันใหม่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เมืองโบราณในมิติก็จะปรากฏขึ้นมาอีกได้ อย่าลืมว่าปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นได้โดยปัจจัยหลักคือกาลเวลาซึ่งก็คือมิติ บวกกับห้วงแห่งอวกาศในขณะนั้น บรรยากาศสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยจิตวิญญาณ ของผู้ที่จะหลุดเข้าไป เช่นเดียวกับบุคคลหรือวัตถุ ที่หลุดเข้าไปในมิติของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา จุดเชื่อมต่อระหว่างโลกกับห้วงจักรวาล ที่ยังปรากฏอยู่เสมอในปัจจุบัน ต่างกันที่ เมืองโบราณของเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำนั้น สามารถเข้าไปและกลับออกมาได้โดยไม่มีอันตรายแต่อย่างใด ประเด็นที่มีหลายคนสงสัยว่า ส่วนใหญ่เมืองลับแล หรือเมืองที่อยู่ในมิตินั้น ทุกอย่างที่พบเห็น มันจะคล้าย เป็นความฝัน หรือไม่สามารถจะมีหลักฐานยืนยันได้ นอกจากคำบอกเล่าจากบุคคล ที่เคยหลุดเข้าไปพบประสบมาเท่านั้น แต่สำหรับในกรณีเมืองโบราณของเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำ ที่ลุงเมี่ยงลุงเกริ่น ได้เข้าไปพบมานั้น เป็นความจริงที่มีหลักฐานอ้างอิงและนำออกมาให้ดูได้ แม้ว่าผู้ที่เข้าไป จะมีอาการสลึมสลือไม่รู้สึกตัวก็ตาม ในเรื่องนี้โดยทั่วไป อาจเป็นไปได้ เหมือนการ ทรงเจ้าหรือการถูกสิ่งลึกลับบางอย่างกระทำแต่ประเด็นสำคัญคือหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุต่างๆซึ่งมีความแปลกพิสดารกว่าหลักฐานที่นักโบราณคดีเคยค้นพบได้จากแหล่งโบราณคดีอื่นๆเช่น โครงกระดูกมนุษย์โบราณขวานหินภาชนะดินเผา เครื่องประดับที่มีทั้งเปลือกหอย แก้วสำริด และเหล็กหรือเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆที่ขุดพบและสามารถที่จะแยกแยะออกได้ เป็นประเภทเป็นกลุ่ม ซึ่งมีอายุที่แตกต่างกันไป นับตั้งแต่ หมื่นปีลงมาจนถึง 5,000 ปี 2,500 ปี 1,000 ปีและ 500 ปี จนถึงยุคปัจจุบันเป็นต้น แต่สำหรับเมืองโบราณแห่งนี้ ถ้าจะสันนิษฐานตามลักษณะโบราณวัตถุสิ่งของที่พบแล้ว ก็น่าจะมีอายุอยู่ในราว 1,500 ปีลงมา ซึ่งเป็นยุคของขอม ที่เข้ามามีอำนาจเหนือดินแดนส่วนนี้ โดยมีการนับถือศาสนาพุทธและพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย อันมีศิวลึงค์เป็นสัญลักษณ์ และเป็นชุมชนท้องถิ่นเล็กๆหรือเป็นอาณาจักรเล็กๆที่ซุกซ่อนตัวอยู่ โดยตัดขาดจากโลกภายนอกในยุคสมัยนั้น จึงมีวัฒนธรรมความเชื่อที่แปลกออกไป เช่น การสร้างนมหิน การสร้างลูกอมหิน และการสร้างเรือรางขึ้นมานับถือดังที่ปรากฏ ส่วนความเชื่อหลักก็คือศิวลึงค์ในลัทธิไสยวนิกายนั่นเอง เพราะเท่าที่ได้สอบถาม ผู้ที่อ้างว่าได้เข้าไปในเมืองโบราณนี้ได้ คือลุงเมี่ยงกับลุงเกิน ซึ่งได้บอกว่ามีศิวลึงค์และแท่นฐานโยนีขนาดต่างๆมากมายภายในนั้น นอกจากนี้ยังได้พบวัตถุสิ่งของมากมาย ทั้งที่ได้นำออกมาและมีอยู่ในนั้น จึงเป็นที่น่าเชื่อว่าเป็นเมืองที่มีอยู่จริง ตามคำบอกเล่าของผู้ที่ได้อ้างว่าได้ไปพบเห็นมา เพราะได้นำสิ่งของเหล่านั้นออกมาให้เห็นได้จริง จับต้องได้จริง ไม่ใช่แค่คำบอกเล่าเท่านั้น แต่ที่น่าพิศวงอย่างมากก็คือการเดินทางเข้าไปจะต้องได้รับสัญญาณจากเจ้าของเมืองเสียก่อน คือเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำนั่นเอง และผู้ที่จะเข้าไปจะต้องกระทำพิธีบวงสรวง ก่อนจะเดินทางไปพบปากทางเข้า ซึ่งมีลักษณะเป็นปล่องเป็นรูที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และก่อพุ่มไม้ชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่ากอเขือเกี้ยว อีกประเด็นหนึ่งคือ หากลุงเมี่ยงและลุงเกิน ผู้ซึ่งอ้างว่าได้เข้าไปในเมืองโบราณแห่งนี้ จนสามารถนำเอาสิ่งของโบราณวัตถุออกมาให้ดูได้นั้น กล่าวเท็จหรือทำการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา ก็ไม่น่าจะกระทำได้ โดยเฉพาะอักษรยันต์โบราณและเทวรูปขนาดต่างๆ หรือแม้แต่นมหินขนาดใหญ่น้ำหนักนับสิบสิบกิโลกรัม ลดหลั่นกันลงมาจนกระทั่ง ถึงขนาดเล็กจิ๋วเท่าหัวแม่มือ ซึ่งมีจำนวนเป็นร้อยและลักษณะของหินที่นำมาทำนั้นก็มีลักษณะที่แปลก ตลอดจนความปราณีตและลวดลาย การทำร่องที่เสมอเท่ากันหมดทุกชิ้น ซึ่งเป็นการยากที่บุคคลทั้งสองจะทำขึ้นได้ หรือผลึกหินที่เป็นไพลินสีเขียว เมื่อกำไว้ในมือหรืออมไว้ในปาก จะมีสีเขียวเปล่งประกายออกมา ซึ่งเป็นวัตถุที่แปลกพิสดารมาก อีกประการหนึ่ง บุคคลทั้งสองนี้เป็นที่รู้จักกันดี ในหมู่บ้านว่าเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีชีวิตอยู่อย่างสมถะ ค่อนข้างจะยากจน แต่ก็มีใจที่เป็นกุศล ทำบุญทำทานเป็นประจำ จึงไม่น่าจะกล่าวเท็จหรือสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาได้ และปัจจุบันนี้วัตถุสิ่งของเหล่านั้นก็หาไม่ได้อีกแล้ว จึงอยากจะกล่าวถึงวัตถุสิ่งของแต่ละชิ้นดังนี้ 1. นมหิน เป็นวัตถุที่ทำจากหินพิเศษ เป็นหินคอร์สชนิดหนึ่ง คล้ายรูปนมของสตรีเพศ บริเวณหัวนมเจาะเป็นรูเล็กๆไว้ 9 รู ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ มีตัวอักขระเขียนไว้โดยรอบ โดยใช้วิธีเซาะหินให้เป็นร่องลึกสม่ำเสมอกันทุกตัวอักษร หรืออักขระเหล่านี้ มีผู้เชี่ยวชาญบางท่านกล่าวว่า เป็นสัญลักษณ์เพศชายและเพศหญิง หรือมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นสิ่งคู่กัน นมหินถือเป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่ง ที่เมื่อมีผู้นำไปใช้หรือพกติดตัว ก็จะบังเกิดความแคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง และหากมีการนับถืออย่างเคร่งครัด ก็จะต้องนำน้ำมันจันหอม ใส่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เสมอ จะทำให้เจ้าของหรือผู้ครอบครอง มีความเจริญรุ่งเรืองและสมบูรณ์พูนสุข ร่ำรวยเงินทองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ตกยากอดอยาก อย่างที่เทพได้มาบอกกับลุงเกินว่า ของนี้ถ้าไม่นับอย่าถือ ถ้าถือจะไม่ถูกกัน ซึ่งก็ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไร ทุกคนที่มีนมหินพกติดตัวไป จะเกิดสิริมงคลแก่ตัวเองแทบทุกคน ปัจจุบันนี้นมหินไม่มีการให้บูชาอีกแล้ว 2. เรือราง เป็นลักษณะก้อนหินสีดำ รูปวงรีผ่าครึ่ง ส่วนที่ผ่านั้นจะทำเป็นรางลึกลงไป ขัดมันเกลี้ยงเป็นร่องคล้ายราง ส่วนภายนอกมีจารึกเป็นอักขระที่แตกต่างกัน คือด้านหนึ่งสลักร่องลึกเป็นรูปคล้ายตัวสเปิร์ม ที่กำลังแหวกว่ายเคลื่อนไหว และอีกด้านหนึ่งเป็นอักขระโบราณที่ดูคล้ายเลข 96 ต่อกัน เรือรางเป็นวัตถุโบราณที่มีความขลังของชาวเมืองโบราณที่ถูกนำขึ้นมาค่อนข้างน้อย แต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ผู้ที่มีเรือรางติดตัวแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงได้ ขณะเดียวกันก็ยังเป็นเครื่องรางของขลังในทางเมตตามหานิยมอีกด้วย 3. ลูกอมหิน มีลักษณะเป็นหินสีดำก้อนกลมๆ ขนาดเท่าผลพุทรา เมื่ออมไว้ในปากจะมีความรู้สึกเย็น ใช้ป้องกันพยันตรายทั้งปวง ผู้ใดมีไว้จะแคล้วคลาดจากภัยร้ายทั้งหลายได้ โดยเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ ได้บอกเอาไว้ว่าของสิ่งนี้ ฝนไม่ตก จกไม่ถูก ข้าวไม่กิน ซึ่งก็ยังไม่ทราบความหมายแต่ประการใด 4. ไม้เกล็ดเพชร ตามคำบอกเล่าของลุงเกินที่ไปพบของสิ่งนี้ มีลักษณะคล้ายกิ่งไม้สีดำ ภายในกิ่งไม้สีดำนี้จะประดับไปด้วยเกล็ดแก้วแวววับ ติดอยู่ตามเนื้อไม้ทั่วไป เมื่อไปพบเข้าจึงได้หักเอากิ่งไม้เกล็ดเพชรนี้มา แล้วมาแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆหลายชิ้น สำหรับแบ่งให้ผู้ที่สนใจได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล แต่มิได้ระบุชัดเจนว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในทางใด 5. ศิวลึงค์ โดยทั่วไปจะเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะเทพ ผู้เป็นที่เคารพบูชาในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย มีลักษณะเป็นแท่งหินรูปอวัยวะเพศชาย และมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะพบเห็นได้ตามโบราณสถานในปราสาทขอมทั่วไป ทั้งศิวลึงค์และแท่นฐานโยนีที่รองรับศิวลึงค์ แต่สำหรับศิวลึงค์ที่พบในเมืองโบราณของเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ เป็นรูปศิวลึงค์หลากหลายขนาด โดยเฉพาะขนาดเล็ก เป็นศิวลึงค์ที่ทำด้วยหินสีดำ สวมติดอยู่กับแท่นโยนี นับเป็นเรื่องที่แปลกมาก คือหากผู้ใดได้ครอบครองศิวลึงค์นี้ มักจะมีโชคในเรื่องเพศตรงข้าม มีเสน่ห์เป็นที่หลงไหลอยู่เสมอ แต่หากนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม เช่น ไปผิดลูกผิดเมียของผู้อื่น ก็จะเกิดโทษทันที แต่หากมีไว้บูชาในบ้านในเรือน ก็จะเกิดเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัวมั่งมีสีสุขตลอดไป โดยเฉพาะศิวลึงค์นี้ได้ถูกนำขึ้นมาเพียง 2-3 ชิ้นเท่านั้น จึงถือว่าเป็นสิ่งมงคลที่หายากที่สุด 6. ไพลินก้อนหินสีเขียว มีลักษณะเป็นหินก้อนกลมๆ ขนาดเล็กสีเขียว มีความใสสว่างในตัวเอง แม้จะถูกกำเอาไว้ในมือ แต่ก็จะปรากฏแสงเป็นประกายสีเขียว ใสลอดทะลุผ่านเนื้อออกมา มองเห็นมือที่กำก้อนไพลินนี้ เป็นสีเขียวทั้งมือ ลุงเกินผู้นำสิ่งนี้ขึ้นมาจากเมืองโบราณ เคยทดลองอมไว้ในปาก ปรากฏว่าหน้าเป็นประกายสีเขียวไปทั้งแถบเลยทีเดียว เป็นที่น่าพิศวงอย่างมาก ครั้นนำออกมาลุงเกลินได้นำไปให้หลวงพ่อที่วัดดู หลวงพ่อได้บอกว่าของสิ่งนี้โยมจะเก็บไว้ติดตัวไม่ได้ ควรให้พระเก็บไว้ก่อน ต่อมาไม่นานหลวงพ่อก็ถึงแก่มรณภาพไป อยู่ในลักษณะนั่งและมีเลือดไหลออกมาจากตา แล้วไพลินสีเขียวก้อนนั้นก็หายไป ซึ่งต่อมาก็มีข่าวว่ามีพระจากที่อื่นนำไปเก็บเอาไว้ ซึ่งก็ไม่ทราบชะตากรรมว่าจะเป็นอย่างไร ไพลินก้อนนั้นอาจไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่หลายคนเข้าใจก็ได้ เพราะในครั้งแรกที่ลุงเกินหยิบขึ้นมาจากเบ้าในเมืองลับแลนั้น เจ้าของเขาไม่อยากจะให้นำขึ้นมา แต่เมื่อลุงเกินลงไปเห็นเข้าและมีสีเขียววาววางอยู่ ก็เลยขอหยิบเอามาเอง จึงเกิดอาถรรพ์ต่างๆต่อผู้ครอบครองก็อาจจะเป็นได้ 7. รูปแกะสลักเจ้าแม่วังเว หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเทวรูป เป็นรูปที่แกะสลักอยู่ในหินสีแดง มีลักษณะเป็นวงรี ขนาดเกือบเท่าฝ่ามือ มีสองด้าน ด้านหน้าเป็นรูปสตรีที่สวมเสื้อไว้บนศีรษะคล้ายมงกุฎ ไม่มีรายละเอียดมากนัก มีลักษณะใบหน้ามนรี ใบหูค่อนข้างยาว ดวงตาคล้ายสวมหน้ากาก จมูกยาวผิดปกติ ปากเล็ก ตามคำบอกเล่าของผู้ที่นำขึ้นมา บอกว่า ในทีแรกภายในดวงตามีทับทิมสีแดงปิดตาเอาไว้ที่ตาทั้งสองเป็นประกายสวยงามแต่ต่อมาได้หายไป ส่วนคอที่ค่อนข้างสั้น ต่อลงมาถึงส่วนหน้าอกที่เปลือย จะมีรูปหัวใจอยู่ตรงกลางหน้าอก ที่หัวใจมีอักขระซึ่งเป็นสัญลักษณ์สตรีเพศจารึกอยู่ คล้ายตัวอักษรผอผึ้ง รอบนอกมีอักขระอยู่4ตัว จารึกเอาไว้ดังรูปภาพ ด้านหลังของเทวรูป มีอักษรจารึกอยู่3ตัว อยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างลงมาจะเป็นรูปดาว7แฉก ภายในรูปคล้ายเครื่องหมายสวัสดิกะหรือตัวเอสไขว้กันไปมา ซึ่งไม่มีผู้ใดแปลความหมายอักษรเหล่านี้ได้เลย ในว่าเทวรูปนี้เป็นเครื่องหมายบูชา ที่ติดอยู่ตามฝาผนังหินบ้านเรือนของชาวเมืองโบราณแห่งนี้ 8. ตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์ ตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์เมืองโบราณหรือบางคนเรียกว่ายันคนทัน ของเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำ แห่งนครลับแลเมืองคนทัน มีลักษณะคล้ายอักษรขอมโบราณ แต่เมื่อนำไปเทียบกันแล้วไม่ตรงกัน มีทั้งหมด110ตัว ซึ่งลุงเมี่ยงเป็นผู้คัดลอกออกมา ตัวอักษรยันทั้ง110ตัวนี้ลุงเมี่ยง เอี้ยงสูงเนิน แห่งบ้านน้อยเขาเขียวอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ผู้ได้ไปพบเห็นอักษรเหล่านี้ เขียนติดไว้ตามผนังหินบ้านเรือนของชาวเมืองลับแลโบราณ จึงขออนุญาตคัดลอกใส่ผ้าสีขาว ด้วยถ่านสีดำ เชื่อว่าเป็นอักขระที่มีไว้เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจและสิ่งไม่ดีทั้งปวง และนำความสุขความรุ่งเรืองมาสู่บ้านเรือน ลุงเมี่ยง จึงได้พยายามคัดลอกอักขระเหล่านี้ มาด้วยความยากลำบาก เพราะระหว่างที่ทำการคัดลอกนั้น ได้มีอาการปวดตาปวดศีรษะอย่างรุนแรง จนตาบวม ต้องกราบขอขมาต่อเจ้าแม่วังเวเจ้าพ่อขุนดำ จึงสามารถคัดลอกออกมาได้ทั้งหมด110ตัวอักษร ครั้นนำออกมาแล้วมีคนถูกผีเข้าสิงจึงทดลองนำผ้ายันนี้ไปให้จับดู ผีจะกลัวและหนีออกจากร่างทันที ซึ่งเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ แห่งเมืองโบราณ ยังได้กำชับบอกว่าตัวอักขระทั้ง110ตัวนี้ มีพุทธานุภาพและเป็น อักขระหรือคาถาที่ผู้ใดมีติดไว้ที่คือ เสาประตูหน้าบ้านเรือน หรือภายในบ้านเรือนจะเป็นเครื่องป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้ ทั้งภัยจากธรรมชาติ ภัยจากภูตผีปีศาจและคุณไสยภัยสงคราม อีกทั้งจะทำให้มีโชคลาภไม่ขัดสนอับจน มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงและ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ในที่นี้ผู้เขียน จึงได้กระทำการขออนุญาตจากเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ ให้ผู้อ่านที่ได้ทราบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ กระทำการ คัดลอกตัวอักขระ ลงบนผ้าขาวสะอาด หรือโลหะ เพื่อติดไว้ตามบ้านเรือนของท่าน เพื่อคุ้มกันผองภัยทั้งมวล และเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยถ้วนหน้า แต่อย่าลืมคำเตือนจากเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำที่ว่า ถ้าไม่นับอย่าไปถือ ถ้าถือแล้วจะไม่ถูกกัน และ ฝนไม่ตกจกไม่ถูก ข้าวไม่กิน ซึ่งเป็นคำปริศนาที่เจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำ จากเมืองโบราณบอกเตือนเอาไว้เมื่อหลายปีมาแล้ว และหากท่านประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาแล้ว ท่านควรไปทำบุญถวายสังฆทานหรือทอดกฐิน ส่งส่วนบุญส่วนกุศล ไปถึงเจ้าแม่วังเว เจ้าพ่อขุนดำด้วย เพราะผลบุญที่ท่านทำไป จะทำให้คนในเมืองโบราณทุกคน ที่พวกเขาได้ให้ของเสสังมา ได้ส่งให้พวกเขาได้ไปสู่สุคติ ในภพใหม่ทันที สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ